กรณีที่มีการจับกุมเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นเครือข่ายของคุณแทนไทยแล้วก็มีทรัพย์สินในเครือข่ายของเขาเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยกันแต่ว่าเมื่อวานนี้นำเสนอข่าวไปนะคะว่ามีเรื่องของการเอารถหรูไปซุกซ่อนที่โกดังที่จังหวัดนนทบุรีปรากฏว่ามันมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ชัดเจนนะคะว่ามีนักแสดงหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายรถที่ว่านี้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็เตรียมที่จะออกหมายเรียกดาราคนนี้นะครับให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าหากว่าพบข้อมูลหลักฐานว่ากระทำความผิดก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการผิดพรบการฟอกเงินด้วยนะครับ ไปดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันเลยนะครับซึ่งทางด้านวันนี้ทางตำรวจนะครับโดยศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เดินหน้าสืบสวนขยายผลติดตามยึดทรัพย์เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ของนายแทนไทยณรงค์กูลหลังจากก่อนหน้านี้มีการไปตรวจค้นแล้วก็ยึดรถหรูภายในโกดังที่จังหวัดนนทบุรียึดรถมาได้สี่คันคิดเป็นมูลค่ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีดาราคนหนึ่งครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยล่าสุดทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการตรวจยึดรถหรูคันนี้นะครับสืบสวนชุดสืบสวนได้มีการแกะรอยจากดาราคนนี้ที่คาดว่ามีความสนิทสนมกับนายแทนไทยซึ่งเป็นคนที่ขับรถจากบ้านพักในซอยประเสริฐมนูญกิจ ยี่สิบเก้า แถวแถวเลียบด่วนรามอินทราเป็นคนขับครับไปซุกซ่อนเอาไว้ที่โกดังที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งทางตำรวจเองก็ปรากฏว่ามีหลักฐานเป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีการบ่งชี้เป็นภาพหลักฐานอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ
ส่วนความสัมพันธ์ของดาราหนุ่มกับนายแทนไทยที่ว่านี้นะคะคือเบื้องต้นตำรวจบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันเรื่องของรสนิยมในการชอบรถหรูเหมือนเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังไม่ได้พบนะคะว่าเกี่ยวข้องกันเรื่องของการพนันด้วยทางพนักงานสอบสวนสน.พญาไทนำเอาหลักฐานต่างๆที่ปรากฏรวมถึงคลิปภาพวงจรปิดตอนที่ดาราหนุ่มคนนี้เนี่ยขับรถเอาไปซุกซ่อนที่โกดังแล้วนะคะเอาไปใช้ประกอบสำนวนคดีแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาออกมาเรียกออกหมายเรียกนะคะให้นักแสดงรายนี้เนี่ยรวมถึงเจ้าของโกดังที่ใช้เก็บรถทั้งสี่คันเข้าไปชี้แจงข้อมูลทั้งหมดอีกครั้งหลังจากนั้นก็จะพิจารณานะคะว่าต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบฟอกเงินด้วยหรือไม่ โดยทางสปอสตรค่ะได้ประสานกับปปงด้วยนะคะให้ทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องรวมทั้งประสานกับทางกรมศุลกากรด้วยค่ะให้ไปตรวจสอบที่มาที่ไปของรถหรูนะคะว่าเอ๊ะมีการนำเข้ามีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าส่วนเรื่องของการอายัดทรัพย์สินค่ะยืนยันว่ามีการอายัดทรัพย์สินไปแล้วนะคะทั้งหมดรวมไปถึงทรัพย์สินของนายแทนไทยด้วยคาดว่า มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ
ซึ่งขบวนการพนันออนไลน์ของนายแทนไทยนะครับส่วนใหญ่จะนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดที่มีการเปิดเว็บไซต์พนันไปซื้อสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยซื้อรถหรูแล้วก็ลงทุนหลายธุรกิจซึ่งตอนนี้ทางฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับว่ามีธุรกิจไหนบ้างที่เกี่ยวข้องและถ้าพบหลักฐานว่าเชื่อมโยงก็ต้องถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงินมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ ไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ